ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ <coughs> พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็ พบกับลุงตั่นคนบ้านนาชาแนลเนาะ ก็คือ ผมเมื่อวานเนาะหลังจากที่หวยออกไปแล้วก็ไม่สะดวกที่จะ ทำคลิปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะก็มา ทำ ในช่วงก่อนรุ่งเช้า รุ่งเช้าเนาะก็ วันนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์นะครับแนวทาง หวยฮานอยนะครับ งวดประจำวันที่ สิบสาม มิถุนายน หกเจ็ด นะครับ ซึ่ง งวดที่ผ่านมาเนาะ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปเนาะก็ถือว่า สูตรยังไม่หลุดเนาะยังเดินดีอยู่นะครับก็ ชุดสองตัวนะครับที่ลุงตั่นวางก็มาหนึ่งคู่นะมาหนึ่งคู่หนึ่งนอยนะครับ ก็คือ มานอย ปกติเนาะมาล่างสี่เก้านะครับ ส่วน กลุ่มตัวเลขในตารางเนาะ ก็ไปเข้านอย ที่เหลือเนาะ หรือว่าไปเข้าทั้งสี่นอยเลยนะครับถือว่า กลุ่มตัวเลขในตารางเนี่ยมาเยอะนะครับ ก็จะมี นอยเฉพาะกิจเนี่ยมาบนนะครับ มาบนศูนย์หกเนาะ นอยพิเศษเนี่ยมา มาล่างหนึ่งห้านะครับก็มาปกติอีกนะครับก็คือ มาบน ห้าห้านะครับแล้วก็ วี ไอ พี ก็มาอีกนะครับก็คือแปดห้านะครับถือว่า มา สี่นอยเลยนะครับ ส่วนกลุ่มหลักร้อยนะครับกลุ่มหลักร้อยก็ มาหนึ่งตัวเนาะก็คือมาสามที่นอยพิเศษนะครับท่านที่ จัดชุดเพิ่มเติมเนาะ ก็อาจจะโชคดีกันไปเนาะ สำหรับงวดวันที่สิบสาม มิถุนายนนะครับ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมนะครับ มาดูตัวเลขในตารางกันนะครับ <coughs> หลังจากที่ลุงตั่นได้ ทำการวิเคราะห์ หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะนำผลลัพธ์มาลงใน ตารางตรงกลางนี้นะครับ งวดประจำวันที่ สิบสาม มิถุนายน หกเจ็ด นะครับผลลัพธ์ที่ได้ ช่องที่หนึ่งก็คืออได้ศูนย์ ครับ ช่องที่สอง ได้แปด ช่องที่สามได้หกเนาะแล้วก็ ช่องที่สี่ได้สี่นะครับ จากนั้นก็จะเอา ผลลัพธ์เนาะไปบวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงใน ตารางซ้ายขวานะครับแถวที่หนึ่งเนาะ ศูนย์ ฝั่งนี้เป็นหนึ่ง ฝั่งนี้เป็นเก้านะครับ แถวที่สองก็ แปดแปดแล้วก็เก้า ฝั่งนี้เป็น เจ็ดนะครับ แถวที่สามหกหกแล้วก็เจ็ด แล้วก็ฝั่งนี้เป็นห้าเนาะ แล้วก็สี่เนาะแถวที่สี่สี่ สี่แล้วก็ห้า ห้าแล้วก็สามตัวนี้เป็นสามนะครับอ่าก็ได้ มาครบเนาะทั้งสิบสองช่องนะครับต่อไปก็จะมาหาเลขเด่นเลขรองนะครับซึ่ง เลขเด่นเลขรองนะครับลุงตันก็จะพิจารณาจากกลุ่มตัวเลข ในตารางที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดเนาะงวดประจำวันที่ สิบสาม มิถุนายน ลุงตันให้เด่น เด่นเก้าเนาะ เด่นเก้ารองห้านะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ชอบ เก้า ชอบเก้ารูดเก้าชอบห้ารูดห้านะครับ ต่อไปก็จะมาดูชุดสองตัวนะครับโดยลุงตันจะ เอาผลลัพธ์ในตารางเนาะจับคู่นะครับวางเป็นชุดสองตัวให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับ โดยจะเริ่มจากตัวเลขที่มีลำดับที่น้อยขึ้นไปนะครับ ก็จะเริ่มต้นที่ คู่นี้เลยนะครับก็คือ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สี่ ห้า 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 ห้าเจ็ด แถวต่อมาก็คือ อ่าห้าเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้า เก้าหนึ่ง แล้วก็ เก้าเก้าเนาะอ่าก็ได้มาครบเนาะทั้งสิบชุดสิบคู่นะครับ อ่าต่อไปก็จะมาพิจารณากลุ่มตัวเลขที่ อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดเมื่อเทียบสถิติ สามสี่ งวดที่ผ่านมาเนาะ โดยจะใช้กลุ่มตัวเลข ผลลัพธ์ในตารางเป็นตัวเทียบนะครับซึ่งลุงตันจะ เน้นให้หรือว่าวงให้ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วางนะครับ คู่แรกนะครับ ลุงตันมองไปที่ สักครู่นะครับ แถวที่หนึ่งที่สองนะครับ คู่ ตรงกลางเนาะตรงกลางเยื้องมาขวาลักษณะนี้นะครับก็คือ ศูนย์เก้านะครับ เนาะ คู่ต่อมานะครับ ก็เป็น แถวที่ สามที่สี่นะครับ แถวที่สามที่สี่คู่ ตรงกลางเนาะ ตรงกลางเยื้องมาซ้าย ลักษณะนี้นะครับ ก็คือสี่ห้านะ ต่อมาก็เป็น แถวที่ สามที่สี่เหมือนกันเนาะเป็นคู่ขวานะครับ ลักษณะนี้นะครับก็คือ ห้าเจ็ด อ่า แล้วก็เป็นแถว แถวที่หนึ่งที่สองนะครับ อ่าซ้ายไปขวาเลยลักษณะนี้เนาะก็คือเจ็ดหนึ่ง อ่าแล้วก็อีกคู่หนึ่งเป็นแถวที่ หนึ่งที่สองนะครับเป็นคู่ คู่ ขวาเนาะ ก็คือตัวนี้นะครับ อ่า ก็ได้มาครบเนาะทั้ง ห้าคู่นะครับจากสิบคู่นะครับ ตัวที่ ลุงตั่น วงให้นะครับ นะครับอาจจะไม่ชัดนะครับเนาะ ก็คือตัวนี้เนาะ วงให้ใหม่ เนาะ ก็คือตัวที่มามากกว่าหนึ่งครั้งนะครับเมื่อเทียบ สถิติ สามสี่ งวดที่ผ่านมานะครับแต่ทุกตัว ที่ลุงวางไว้ให้นะครับมาหนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้มาดู หลักร้อยเนาะ สำหรับท่านที่ ลุ้นสามตัวนะครับก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับกรณีที่ ชอบ ชุดสองตัวคู่ไหนเนาะก็นำไปวางเป็น หลักร้อย ลุ้นสามตัวได้นะครับซึ่งงวดที่ผ่านมาเนาะ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปเนี่ยก็ หลักร้อยนะครับมาหนึ่งตัวนะครับ ก็คือมาสามนะครับ งวดนี้ก็เหมือนกันเนาะลุงตั่นก็จะให้สองตัวก็จะให้อยู่ที่ เจ็ดเนาะ ให้เจ็ดกับห้านะครับ เป็นหลักร้อยนะครับอ่านะครับ อืมเจ็ดเนาะ เจ็ดกับห้าเนาะเป็นหลักร้อยนะครับ อ่า พี่น้อง เอฟ ซี ก็มองเนาะมองผลลัพธ์แล้วกลุ่มตัวเลขที่ลุงวางไว้ให้นะครับถ้า มีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจนะครับ จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะลักษณะของผลลัพธ์นะครับ ถึงแม้ว่า ผลลัพธ์เนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าการวางตัวเลขเนาะก็จะมีตัวเลขที่ไล่เลี่ยหรือว่าใกล้เคียงกันเนี่ย ทั้ง ทั้งสี่แถวเลยนะครับ แล้วก็มี กลุ่มตัวเลขเนาะ ที่มีความคล้ายกันนะครับแล้ว หลังจากวางไปแล้วเนี่ยถือว่าหลายคู่อยู่เหมือนกันเนาะที่สามารถที่จะ จับเป็นเบิ้ลได้เนาะ ใน สูตรวันนี้เนี่ยนะครับลุงก็เลยวางเบิ้ลไว้ให้ สองคู่นะครับ กรณีที่ ผลลัพธ์มาในลักษณะเนี้ยก็มีโอกาสมาเบิ้ลได้เหมือนกันเนาะ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามลุงตั่นโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ